สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Anywhere may go เมย์พาเที่ยวค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์อยู่ที่สะพานใหม่ค่ะ เรามาพาเพื่อนๆมาที่ตลาดยิ่งเจริญกันนะคะ ตลาดนี้เนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่นะคะ มีทั้ง ของสดของแห้งอาหารต่างๆ ผักผลไม้นะคะ อีกทั้งยังมีศูนย์อาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เมย์จะพาเข้าไปดูนะคะ รบกวนนะคะ เพื่อนๆลองเช็คก่อนนะคะ ว่ากดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเมย์ทำคลิปใหม่ๆให้หรือยังนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันค่ะ ไปกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เมย์อยู่ในโซนที่เป็นศูนย์อาหารนะคะ เขาจะเรียกว่ายิ่งเจริญฟู้ดพลาซ่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีร้านอะไรกันบ้างนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ซึ่งในศูนย์อาหารเนี่ยเขาก็จะมีที่นั่งให้ลูกค้านะคะ ได้นั่งรับประทานอาหารมีหลายที่เลย เดี๋ยวเมย์จะพาดูเป็นทีละแถวก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ร้านแรก เป็นร้านเกี่ยวกับอาหารตามสั่ง ชื่อแม่ปทุมโภชนา เริ่มต้น 40 บาทเองอะ ลูกค้าเขาต่อคิวเรื่อยๆเลยนะคะร้านนี้เดี๋ยวเมย์ให้ดู เขามีเมนูเยอะมากเลย แล้วก็ต่อไปร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้าน ประยุทธก๋วยจั๊บค่ะ เขาบอกเป็นร้านชื่อดังของตลาดยิ่งเจริญ นะคะ ก๋วยจั๊บเริ่มต้น 50 บาท อันนี้เป็นร้านข้าวต้ม นี้นะ ข้าวต้มยิ่งเจริญ แล้วก็มีเป็นกับข้าวด้วยตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นโซนแถวแรกนะ ข้าวขาหมูฮ่องเต้เห็นไหม มีขาหมูให้ด้วย เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าเริ่มต้น 40 บาท ปอเปี๊ยะเช่นกัน ปอเปี๊ยะสดนะ เดี๋ยวเราพาเดินทะลุ โซนนี้ก่อน มันจะมีเป็นหลายๆโซนนะคะเดี๋ยวเมย์จะพาเดินวนเลยละกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำสภากาแฟ ตรงนี้ นอกจากสภากาแฟเขาก็จะมีพวกน้ำสมุนไพรต่างๆรวมอีกทั้งจะเป็นพวกขนมด้วย คุณน้อยขนมหวานนี่นะขนมหวานน้ำแข็งใสไอศครีมตรงนี้นะคะ ตลาดนี้ดีนะเขาจะมีเขียนราคาเลยนะว่าอะไรเท่าไหร่บ้างเห็นไหม ร้านข้าวแกงนี่เป็นร้านผัดไทยสเต็กสปาเกตตี้มีขนมไทยขนมผักกาดด้วยค่ะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่ เขาก็จะมีเขียนราคาอ่ะอันนี้มีรูปภาพกับราคาให้ดูเลย อันนี้ราดหน้า ศูนย์อาหารนี้ถือว่า มีของกินให้เลือกหลากหลายหลายสัญชาติอันนี้กรสเต็กเฮาส์นี่นะคะ เขาก็จะมีเป็นรูปภาพ ร้านค้า ก็ถ่ายมาก่อนอันนี้จะเป็นข้าวซอยขนมจีนแม่วันดีเห็นไหม เขาก็จะทุกอย่างนะ ปิดภาชนะให้เรียบร้อยมีน้ำพริกต่างๆนะคะ ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้งในตีตรงนี้ก็มีนี่ เริ่มต้นไม้ละ12 บาท อันนี้นอกจากตรงนี้นะคะก็จะมีลูกชิ้นระเบิดใจแอนด้วยเขาจะมีแบ่งเป็นเซตเป็นชุดนะคะ S เริ่มต้นที่ S 35 บาทเดี๋ยวไม่ให้ดูราคา นี่นะ ส้มตำดาด้า อ่ะ คือถามว่านั่งทานได้นะเขามีเป็นแอร์คือแต่มันไม่ได้แบบเป็นแอร์ที่เย็นมากนะแต่ว่าคือมันไม่ร้อนอ่ะนั่งได้อยู่ อากาศถ่ายเทอันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะคะ อันนี้ก๋วยจั๊บยวน สูตรอุบลข้าวแกง กะหรี่นะคะตรงนี้ มีเล้งด้วยนะคะร้านนี้เดี๋ยวมีให้ดูเมนู ขอบคุณนะคะ อันนี้ครัวคุณนิสุกี้กับอาหารชุดนี่ แล้วก็จะมีเป็นอาหารชุดให้ดูด้วยตรงนี้เดี๋ยวเมย์ถ่ายเมนูให้ดู เห็นไหมมาตลาดนี้ของกินหลากหลายเดี๋ยวขอเดินไปตรงนี้ก่อนเห็นขนมเบื้องแม่วง เริ่มต้นชิ้น5 ชิ้น60 บาทตรงนี้อ่ะให้ดูรูปนะของจริงนี่เลย ครีม มีไส้แบบเหมือนโบราณกับแบบที่เป็นไส้ครีมด้วยนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับไป อันนี้กุ้งก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณร้านนี้คนเยอะเมย์เดินผ่านมาก็เยอะ อาจจะเป็นอีกหนึ่งเจ้าที่แบบว่านิยมในที่ตลาดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณมีทั้งน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟนี่นะคะ เดินต่อเดินต่อ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นยาจีนให้ดู อันนี้เป็นต้มเลือดหมูค่ะ มีก๋วยจั๊บน้ำใสด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงก็มี อันนี้ราชาข้าวมันไก่ มันจะมีทั้งข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบหมูแดงตรงนี้หมดเลย เดี๋ยวไม่ให้ดูราคา คือข้างบนเขาทำตัวเลขชัดดี แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยนี่นะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เกาเหลาก็มีนะคะ อันนี้ ให้ดู เขาก็จะมีแบ่งเป็นโซน เป็นโซนๆเหมือนตลาดเขาจัดเป็นโซนๆดี อันนี้เป็นขนมจีนแม่พันนีเจ้าเก่าอ่ะ ตรงนี้ลมเย็นมาก นี่ เขาก็จะมีเริ่มต้น 40 บาทนะ มีหลายน้ำเลยตรงนี้ มีผักให้ด้วยผักสด ตรงนี้นะคะ นี่เอี่ยมกระเพาะปลากระเพาะปลาไม่ใส่หน่อไม้อ่ะ เพราะว่าบางคนก็จะแบบไม่ชอบทานหน่อไม้เนาะ อันนี้วิมลหมูสะเต๊ะนี่พูดถึงนี่ เริ่มต้นชุดเล็ก 60 บาทนี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่เขาจะมีแบ่งเป็นชุดๆให้เลย มีขายเป็นชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ตรงนี้เลยนะคะ สามารถซื้อกลับบ้านได้หรือว่านั่งรับประทานก็ได้หมดเลย อันนี้จะเป็นร้านข้าวแกง เขาจะมีข้าวแกง ก๋วยเตี๋ยววัดดงงูเหล็กตรงนี้ก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นเต็มคำนี่ โอ้ยข้าวเปล่าเขาทำเป็นแบบนี้เลยของตลาดนี้ มัด นี่ให้ดูกับข้าว เริ่มต้น เขาก็จะมีข้าวแกงถุงเท่าไหร่รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งโน้นกัน มันมีเรื่อยๆเห็นไหมของที่นั่ง ส่วนอันนี้จะเป็นร้านน้ำปั่นค่ะ ปั่นโป้พับ เป็นน้ำมะพร้าวเผาปั่นนมสดนะ คือตอนแรกอันนี้เมื่อกี้เมย์เพิ่งซื้อผ่านไปพอดีมาถึงร้อน ก็เลยซื้อ คือปกติมันจะเป็นร้านน้ำมะพร้าวใช่ไหม แต่ร้านนี้พิเศษกว่า ก็คือเขาจะใช้เป็น มะพร้าวเผาเลยในการปั่นนี่เดี๋ยวเมย์ให้ดู เขามีแบบเผื่อใครสนใจติดต่อแฟรนไชส์หรือว่าเบอร์โทรนะคะ อันนี้ติดต่อได้เลย เขาก็จะมีหลายเป็นเมนูนะ ไม่ว่าจะเป็นอิตาเลียนโซดา พวกชา น้ำมะพร้าว อะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย ส่วนนี้เป็น นี่ร้านซาลาเปา ก็จะมีหลากหลายเลย ขนมจีบ8ลูก50 บาท ก็จะมีหลายไส้เดี๋ยวเมย์ถ่ายให้ดู เขาก็จะนึ่งอยู่บนซึ้งนี้เลยนะคะ ซาลาเปาเริ่มต้นที่ลูกละ15 บาทนะ นอกจากนั้นก็ยังมีของอย่างอื่นขายด้วยนี่พวกปลาทู ปลาทูตัวเล็กปลาทูตัวเล็กนี่ เผื่อบางคนชอบแคลเซียมนะก็ทานพวกนี้ได้เลย อันนี้เดินมาเรื่อยๆก็ศูนย์อาหารเขาก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีโซนเป็นตลาดของกินอีกนะ อันนี้จะเป็นพวกร้านน้ำนะคะอันนี้ชื่นใจจังโอ้โหซื้อแล้วชื่นใจจังแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเลยอันนี้เป็นร้านน้ำซึ่งจะมีน้ำพวกสมุนไพรน้ำเปล่าน้ำชาอะไรตรงนี้มีหมดเลย ส่วนนี้จะเป็นธงชัยก๋วยเตี๋ยวเป็ด เป็นอีกร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกหนึ่งร้านนะที่อยู่ที่ตลาดนี้ แล้วแต่ใครถูกใจร้านไหนอยากกินร้านไหนก็มาลองได้เลยอันนี้ร้านหน้าเอ็มพายค่ะ บางร้านถ้าเขามีเบอร์โทรเมย์ก็ถ่ายให้เลยนะว่ามีเบอร์โทรอะไรเผื่อใครสนใจอยากไปจัดงานอะไรลองติดต่อเขากันดูนะ นี่ค่ะ ข้าวมันไก่ อันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครัวยิ่งเจริญนะคะก็จะมีแบบนี้
จ้าขอน้ำเย็นๆขวดนึงด้วยจ้า
ก็ตรงนี้ยังมีเป็นอาหารตามสั่ง อันนี้อยู่มุมแต่ว่าขออนุญาตเดินไปหน่อย เจ๊กันตำนัวตำนัวนัวอย่างนี้เลยนะนี่ ก็จะมีเป็นร้านข้าวแกงด้วยนะคะ อันนี้ ตลาดนี้จะเริ่มเปิดตั้งแต่เช้า อันนี้จะเป็นสุพรรณออสนี่ เกาเหลาค่ะ บางร้านเขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่เช้า6 โมงอะไรประมาณนี้แล้วพอเย็นๆก็จะเริ่มปิดอันนี้อาวุธเป็ดอบน้ำผึ้ง นี่ให้ดู นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในโซนศูนย์อาหารทั้งหมดในร้านค้าต่างๆนะคะเดี๋ยวเมย์จะพาไปดูเป็นในโซนของที่เป็นตลาดยิ่งเจริญที่จะเป็นร้านอาหารด้วยถ้าเผื่อเนี้ยตรงไปก็สามารถเป็นทะลุโซนเสื้อผ้าแล้วก็เป็นโซนพวกของผักผลไม้ได้แต่ว่าเดี๋ยวเมย์จะพาไปดูในโซนด้านตรงนู้นที่เป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะซื้อไปนั่งทานที่บ้านซื้อกลับไปทานที่บ้านได้ ก็คือถ้าเดินทะลุจากโซน ศูนย์อาหารเขามานะคะก็ออกมาทางด้านซ้ายมือซึ่งตรงนู้นเดี๋ยวเมย์แพนให้ดูอันนั้นมันจะเป็น yingcharoen square ซึ่งเขาสร้างใหม่ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็มีโซนนั่งกินแล้วก็มีเหมือนของทานแบบเหมือนโซนด้านนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้เมย์จะพามาเดินทีละแถวนะคะว่ามีอะไรบ้างอันแรกที่เจอส่วนใหญ่ที่เจอคือเป็นร้านพวกกาแฟสดน้ำปั่นอะไรตรงนี้นะ ดูทีละโซนก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้เขามีขายแผ่นปอเปียะด้วย อันนี้เขาจะมีแผ่นปอเปี๊ยะโลละ80 บาทแล้วก็นี่ถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นชุดละ30 บาท ราคาไม่แพงนะกลับมาของแถวแรกที่เมื่อกี้ไปนี่ป้าเพลินค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเจ้าเก่านะคะเริ่มต้น 50-60 บาทนี่ อันนี้มะลิขนมไทยเขามีทำเป็นเดี๋ยวนะ เขาเรียกอะไรข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็จะมี ขนมบ้าบิ่นด้วยตรงนี้นะคะ มีขนมบ้าบิ่นอันนี้เป็นเหมือนข้าวเม่านะร้านมะลิขนมไทยนี่นอกจากนี้ช่วงนี้หน้าทุเรียนจะเริ่มมาแล้ว อันนี้เป็นข้าวเหนียวทุเรียนด้วยมีข้าวต้มมัดขนมไทยเยอะเลยร้านนี้ อันนี้กล่องละ10 บาทกล่องละ10 บาทเท่ากับชิ้นละ5 บาทอ่ะมันมี2ชิ้นอ่ะ อย่างพวกข้าวเหนียวอ่ะ แล้วก็มีขนมไทยต่างๆขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรถ่ายเลย
นี่ มีขนมไทยหลากหลายทำกันสดๆตรงนี้เลยแล้วก็แพ็คกันตรงนี้เลยนะคะ มีสาคูปากหม้อทำเองด้วยนี่ ร้านมะลิขนมไทยจะอยู่ตรงโซนด้านหน้าเลยอ่ะไม่รู้ว่าเขาเรียกเป็นซอยอะไรหรือเปล่า
10 แพ็ค120กล่องใหญ่อะ
อ่ะ เริ่มต้นแบบราคาย่อมเยาแล้วนอกจากนั้นเขาก็ยังมีอันนี้ด้วยนะนี่พวกสลัดโลสลัดพวกนี้ต่างๆ1กล่อง25 บาท5กล่อง100อ่ะคิดดูดิ ตก5กล่อง100ก็ตกกล่องละ20 บาท ซึ่งแบบโอ้โหจับต้องได้ง่ายๆเลยนะคะตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นมะลิของทอดเมื่อกี้จะเป็นมะลิขนมไทยใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นพวกของทอดต่างๆไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะข้าวโพดเผือกไชเท้ากล้วยทอดมันทอดนะคะตรงนี้ข้าวเม่าทอดยังมีเลยอันนี้ชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ10 บาทค่ะ
ชิ้นละ10 บาทเบลเลอร์เทอร์ใหญ่โต อยู่ตรงนี้เลยนะคะตรงข้ามมะลิขนมไทยก็จะเป็นมะลิ
ร้านเดียวกันค่ะ
อ๋อร้านเดียวกันเพราะเห็นชื่อมะลิของทอด นะคะอยู่ตรงฝั่งหน้าของตลาดเลยนะคะมาอุดหนุนกันได้เลยขอบคุณค่ะ ถัดมาก็จะเป็นร้านหมูแดงหมูกรอบเดี๋ยวเมย์ให้ดูนี่ เขามีแบบเป็นแบบขายเป็นโล ตรงนี้เลยนะคะ มีขายน้ำด้วยมีน้ำด้วยนะอะไรอย่างนี้ด้วย อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นทอดหมูฝอยอะไรตรงนี้ต่างๆเลย อันนี้เป็นพวกไก่ทอด อันนี้จะเป็นหญิงข้าวเกรียบนะคะ นี่ แต่ว่าเนี่ยให้ดูเขามีเบอร์โทรด้วยคือมาตลาดนี้ถามว่าถ้าใครอยากได้ผักผลไม้ขนมของสดของแห้ง มีหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาหมูแดงหมูกรอบตรงนี้อีกเจ้าหนึ่งนะคะแต่ราคาที่นี่เขาถ้าถามว่า นี่ให้ดูร้านนี้ตลาดเนี้ยเขาจะเหมือนราคาเกาะกลุ่มกันนะ ไม่ได้แบบโดดเลยก็คือแบบราคาเท่ากันแล้วแต่ว่าเราอะถูกใจร้านไหนอยากซื้อร้านไหน เป็นเจ้าประจำร้านไหนก็มาได้เลยอันนี้จะเป็นเจ๊น้อยโรตีมีโรตีด้วยแล้วก็ขายเป็นแป้งด้วยเป็นแป้งแล้วก็เป็นอะไรนะสายไหม อย่างนี้นะคะส่วนใหญ่เขาจะเริ่มชุดที่30 บาทอันนี้จะเป็นเหมือนขนมปังกระเทียมนี่ก็เจ้าเก่าจริงๆตอนแรกวันนี้ตั้งใจนะว่ามา ให้ดูเบอร์ชัดๆจริงๆวันนี้ตั้งใจเขาบอกว่ามาที่เนี่ยมันมีอันนึงที่อร่อยก็คือกุยช่ายคุณป้าหมวกแดงแต่เมื่อกี้เดินผ่านแล้วคุณป้าปิด นี่อันนี้ขนมไทยใบเตยนะคะมีเบอร์โทรด้วย นี่เขาบอกอะไรนะถั่วกอย ขนมไข่ นี่เห็นไหม คุณป้าหมวกแดงอยู่ตรงนี้เห็นหมวกแดงไหมคะแต่ว่าคุณป้าปิดพักร้อนนะอดเลย ก็จะมีของกินเยอะเลยตรงนี้ ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเป็นช่วงหน้าเทศกาลที่มีเมว่า มาตลาดเนี้ยครบจบเลยนะ นี้เราเดินมาโซนข้างหลังซึ่งมันจะเป็นพวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยซึ่งชอบตลาดนี้นะคือ ตลาดเนี้ยชอบตรงไหนเขาจะมีป้ายราคาแปะตัวเบ้อเร่อเลยนะแต่ละร้านว่าอะไรเท่าไหร่บ้างคือแบบอย่างบางตลาดเขาก็จะไม่ได้เขียนแบบตามถุงอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเขาเขียนหมดเลยนะว่าไส้เขาเรียกผักชนิดนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยแต่ละร้านเนี่ยติดป้ายแบบ เนี่ย ชัดตัวแบบเบ้งๆเลยไม่ต้องกลัวนะว่าแบบเอ้ย เขาเรียกว่าแบบบางร้านนี่คือแบบมีตาชั่งให้ดูด้วยซ้ำคือแบบบางตลาดเขาก็จะแบบไม่ได้มีแต่ว่าอันนี้ถือว่าแบบว่าใส่ใจในเรื่องของผู้บริโภคเลยนะคะ เนี่ยราคา เนี่ยมีตะไคร้ซอยให้ด้วยเรียบร้อย บางอย่างก็คือแทบ คือซื้อไปแล้วก็ไปปรุงต่อได้เลยเขาทำให้เสร็จแล้วเรียบร้อย เนี่ยผัก เริ่มต้น5 บาท10 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหมดเลย เดี๋ยวจะพาไปอันนี้เจอจำลองเป็ดพะโล้เดี๋ยวมีให้ดูอย่างนี้นะคะ นี่ของห้างเทศกาลว่าเดี๋ยวนี้ให้ดูเป็นร้านนี่ เบิ้มแอนเจ๊นุ้ยนี่มีเบอร์โทรด้วยนะอันนี้เปิด24 ชั่วโมงเลยอะค่ะ เขามีแบบขายไส้กรอกลูกชิ้น หลากหลายเลยค่ะ เนี่ยมีไส้กรอกหลายอย่างสำหรับเผื่อแบบพ่อค้าแม่ค้าดูนะแบบจะได้เจอแหล่งที่ซื้อของที่ตลาดนี้นะไม่ไกลมากเนี่ยมีหลากหลายเลยมีทั้งลูกชิ้นไส้กรอกโทษนะคะ มีเยอะเลยนะ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อเอ็นเอิญมีหมดเลยนอกจากนั้นยังมีผงปรุงรสต่างๆให้ด้วยเนี่ย เผื่อบางคนที่เขาแบบไปทอดไปเขย่าอะไรอย่างงี้นะคะอันนี้ขออนุญาตแพนกลับไปอีกด้านหนึ่ง ตลาดเขา ผักสดอะของเยอะมากเลยนะคือ เมื่อกี้เมย์เดินสำรวจรอบหนึ่งแล้วถ้าสมมติเมย์ไปอยู่หัวฝั่งโน้นอะท้ายสุดไม่รู้เรียกอะไรอะ คือมาถึงอะ มองยังสุดลูกหูลูกตาเลยอะ คือของเขาเยอะจริงๆ
เรียนเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเมย์พาเดินข้างในนะมาดูราคาผัก
ให้กับรถหมายเลขทะเบียน
เผื่อใครแบบว่า
1ขไข่น
สามารถเดินทางมาได้นะที่จอดรถมีเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งรถยนต์
ท่านได้ส่งสินค้า
รถเมล์
ติดต่อรับสินค้าของท่านคืนได้ที่ จุดรับฝากสินค้าโซนอาคารกลางในเวลานี้ด้วยค่ะ
ของสดก็มีอยู่โซนด้านหลัง นี่อันนี้ 3 อย่าง 25 บาท
เรียนร้านลูกชิ้นร้านใดเอ่ยสมาชิกรถเข็นที่ได้ส่งลูกชิ้นให้กับรถหมายเลขทะเบียน
อุ๊ยขอโทษค่ะ
1ขไข่น9875 1ขไข่น9875ท่านได้ส่ง
จะบอกว่าการเดินทางที่นี่คือมาได้หมดไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ รถไฟฟ้าหรือถ้าใครแบบว่ามีมอเตอร์ไซค์มาได้มีที่จอดเยอะรถยนต์ก็มีที่จอดเยอะแบบบางคนก็จะกลัวแบบเฮ้ยแบบไม่อยากไปไหนไกลๆเพราะว่ากลัวไม่มีที่จอดรถโอเคตลาดนี้ถือว่าตอบโจทย์ที่จอดรถมี ค่ะเมย์ก็ให้ดูมีผักหลายอย่างเลย ร้านของเบ็ดเตล็ดก็มีนะเนี่ยขายพวกกระเป๋าตะกร้าแล้วก็อะไรนะซึ้งนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม มีหมดเลยสตาร์ทที่35 บาท แล้วแต่ไซส์แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย30นี่ไซส์เล็ก มีขายหลายๆอย่างเลยอะ ผักบางอย่างเราก็ไม่รู้จักว่าคืออะไรแต่ที่ตลาดนี้เขามีหมดเลยนะ เนี่ยผักสลัดผลไม้อันนี้จะเป็นเริ่มโซนผลไม้แล้วนะคะ เขาก็จะแปะป้ายราคาให้เลยว่าอะไรเท่าไหร่บ้าง แบบชัดเจนดีค่ะ นอกจากนั้น อย่างช่วงนี้มะนาวแพงสังเกตตลาดนี้ก็จะมีมะนาวหลายๆราคาก็ลองเลือกดูว่าใครชอบแบบไหนนะคะนี่นะคะข้าวสารก็มีนะมีหลากหลายข้าวเหนียวข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวเขี้ยวงูอะไรเนี่ยมีหมดเลย เดี๋ยวเมย์จะพาไปดู ในโซนอันนี้ของ สดบ้างเมื่อกี้แวบๆแล้วใช่ไหมเดี๋ยวย้อนกลับไป นี่อันนี้ร้านเนื้อนี่เริ่มมีร้านเนื้อตรงนี้ด้วยเขาก็จะมีแบ่งเป็นโลละเท่าไหร่นะคะนี่เขาแปะป้ายไว้ให้เลย นี่ตรงนี้จะเป็นร้านเนื้อนี่ตรงนี้ อันนี้เรามาดู อันนี้ก็จะเป็นร้านเนื้ออีกเหมือนกัน เขาก็จะมีหลายอย่าง มีอะไรนะ เขาเรียก เครื่องในอ่ะ ขี้ริ้วใช่ไหม ผ้าขี้ริ้ว ใครใส่เนื้อแบบอยากได้เนื้อก็มาที่นี่ได้นี่ อันนี้เป็นร้านเนื้อเหมือนกัน มีเนื้อแดดเดียวสูตรคุณย่า มันน้อย นี่มันน้อย 270 ถ้าเป็นแผ่น 280 เป็นสูตรของคุณย่า ขออนุญาตถ่ายหน่อยค่ะ ขอโทษทีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเมย์ถ่ายชื่อร้านให้ นี่ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นอกจากนั้นเขาก็จะมีเขียนนะนี่ ราคาเนื้อด้วยว่ามีอะไรเท่าไหร่บ้าง ให้ดูคร่าวๆนะคะ ไปต่อไปต่อ อันนี้จะเหมือนเป็นโซนเนื้อเลยเนี่ยแต่ละร้านก็จะขายเนื้อเยอะ แล้วแต่มีเนื้อดาวกระจายมันแทรก ใครรู้มั่งมันคืออะไร อันนี้ก็จะเป็นโซนผักนะคะ อันนี้จะเป็นโซนพวกไก่นะคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่เขาก็จะมีราคาไว้ให้ ชอบมากเลยนะ ไปก่อนเลยค่ะ เนี่ยร้านไก่ต่างๆ มีให้เลือกหลากหลายว่าจะเอาส่วนไหน สะโพก ปีก เท้าไก่ เรียกเท้าไก่นะ โครง เครื่องใน อะไรอย่างเงี้ย มีหมด แล้วก็มีราคาแปะไว้ ตรงนี้จะเป็นโซนเนื้อไก่ทั้งหมด ตรงนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะคะ อันนี้จะมีโซนของ ขออนุญาตแพนกลับมานิดนึง ปลาทูท่าข้ามค่ะ นี่อันนี้ เขาก็จะแพ็คไว้แล้วนะ มีหลายไซส์ ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กอะไรตรงนี้หมดเลย นะคะ แบบแกะแล้วด้วยก็มี ตรงนี้จะเหมือนเป็นโซนไก่ โซนเนื้อว่ามีหลายร้านนะ เจอไก่นี่คือเยอะมาก เขาก็จะมีปลาทูหลายๆเจ้านะ อันนี้บ๊วยปลาทู เดี๋ยวเมย์ขอถ่ายโซนปลาก่อน เห็นไหมคะ อันนี้ร้านน่าจะเป็นยิ่งเจริญปลาทูมหาชัย เผื่อบางบ้านอ่ะ เขาเรียกนะ ซื้อให้แมวอ่ะ อันเนี้ยมีแข่งละ10 บาท เข่งละ10-20 บาทบางคนแบบแมวบางบ้านกินเนาะ ขออนุญาตแพนกลับมาด้านนี้นะคะอันนี้นี่ร้านนี้ เป็นคล้ายๆพวกปลาขูดต่างๆนี่นะคะเป็นโลเป็นขายเลยเนี่ยทอดมันปลากาย ทอดมันปลากายไม่ถั่วแบบมีถั่วไม่ถั่วมีแบบนี้ด้วย ปกติเราก็จะเห็นแต่แบบปลากายปกติ มีปลายี่สกมีอะไรด้วยของทะเล อันนี้จะเรามาดูตลาดปลากันดีกว่า น้องเปิ้ลของทะเลอันนี้น้องเปิ้ลของทะเล ก็จะมีปลากระพงขาวปลาอะไรเยอะหมดเลยนะนี่ มีปลาลิ้นหมาปลาอะไรอย่างงี้ด้วยปลาทูสด ปลาทูมันปลาอินทรีนี่ปลาอะไรมีเยอะหมดเลยตรงนี้ นะคะ โซนปลาโซนปลา กลับมาอันนี้จะเป็นร้านหมูสดนะคะตรงนี้นะเขาก็จะมีหมู สามชั้นหมูบด มีหลายซี่โครงมีอะไรหลายอย่างตรงนี้เลย ร้านหมูทรายแมนนะ มีเล้ง อันนี้มีพวกเครื่องในอะไรด้วยมีโครงแก่อะไรอย่างนี้นะ มันบดเขาก็จะมีหลายแบบมันมากมันน้อยอะไรแบบนี้หมดเลย นะคะ เหมือนเขาจะแบ่งเป็นโซนหมูโซนไก่โซนอาหารทะเลที่เมย์ดูนะ ตรงนี้ อันนี้อีกหนึ่งร้านคุณการยิ่งเจริญค่ะอันนี้ของไหว้ของมงคลละกันนะเผื่อตามหน้าเทศกาลนะ ที่เรามีการจัดไหว้เนี่ยมาซื้อที่นี่ได้เลยค่ะเขาก็จะมีหลากหลายนะทั้งฝอยทองทองหยิบทองหยอดขนมเปี๊ยะนี่เดี๋ยวมีให้ดู เป็นแพ็กเกจแบบ เรียบร้อยแล้วสวยงาม ฝั่งนี้ก็มีนี่มันมีหลายร้านมากเลยตรงนี้ มาจบครบ ทุกงาน คือมีงานต่างๆงานมงคลอะไรอย่างนี้ก็มาตลาดนี้ได้เลย ผักผลไม้นะคะ อันนี้ข้าวแตน อันนี้ก็จะเป็นโซนของพวก ดอกไม้สดอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะและนี่เป็นบรรยากาศโดยรอบๆของตลาดยิ่งเจริญนะคะย่านสะพานใหม่ค่ะตอนนี้เมย์ขอจบคลิปที่ตรงศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์นะคะถ้าเผื่อใครได้มาที่ตลาดนะคะมาไหว้สักการะได้เลยจะอยู่ตรงทางด้านหลังละกันเมย์เรียกทางด้านหลังของตลาดนะคะแล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตาม กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเมย์มีคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะและเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูว่าเมย์พาไปไหนค่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ